สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว กล้องถ่ายวิดีโอ Sony Handycam นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเจ้า Sony Handycam รุ่น HDR PJ580 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็น กล้องถ่ายวิดีโอที่มีความละเอียดถึง 1920 x 1080p แล้วก็ 60 เฟรมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Sony PJ580 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนี่ครับ HDR PJ580 นะครับเป็น กล้องถ่ายวิดีโอ Sony นะครับที่ติดตั้งโปรเจคเตอร์ในตัวมานะครับคุณผู้ชมครับแบตเตอรี่ก็ก้อนใหญ่ทีเดียวนะครับความละเอียดก็สูงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับแล้วก็ ตัวชาร์จแล้วก็เป็น ตัวเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Optical Zoom นี่ประมาณสัก 12x นะครับตัวนี้เป็น X10 Zoom ก็คือ 20x นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้โอ้โหมาตรฐานมากๆนะครับมีเลนนะครับคุณผู้ชมครับเป็น Sony เลนแล้วก็ป้องกันฝุ่นได้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเลนส์วายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และตัวนี้เป็นX m R ด้วยนะครับเป็น Optical Steady Shot ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับถึง 1920p หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้จะมีความละเอียด ถึงในระดับ Full HD นะครับและที่สำคัญนะครับติดตั้งโปรเจคเตอร์มาให้ครับนี่ครับโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งตัวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับคือตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ถึง 20 เมกะพิกเซลนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหพูดง่ายๆว่าตัวนี้นี่ครบเครื่องครบครันเลยนะครับโอ้โหฟีเจอร์นี้มีเยอะแยะเลยแล้วก็มี ฮาร์ดดิสก์ในตัว32 กิกนะครับคุณผู้ชมครับมีฮาร์ดดิสก์ในตัว32 กิกแล้วนอกจากนั้นยังใส่ memory card ได้ถึง64 กิกด้วยนะครับถ้าเราจะเพิ่มนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดออกมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็ติดตั้งแฟลชได้ด้วยนะครับตรงนี้ติดตั้งแฟลชได้ด้วยตัวนี้ แต่ที่จริงเขามีไฟแฟลชของเขาอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราจะใช้เราก็เปิดอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเดี๋ยววันนี้ จะทดสอบถ่ายให้ดูแล้วก็เอาไปฉายเข้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับเป็นระบบเสียง Dolby Digital 5.1 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับถ่ายด้วย พอเราถ่ายวิดีโอไปมันก็จะ create เป็น 5.1 ให้เราถ้าเราตั้งนะครับเป็น S Master นะครับ Dolby Digital 5.1 Channel เลยทีเดียวถ้าเราถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเราตั้งโหมด 5.1 ไว้นะครับคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้มาดูกันอะไรครับตรงนี้ก็เป็นเสียบหูฟังได้ อันนี้เสียบไมค์นะครับ เสียบไมค์แล้วก็เป็น ช่องต่อ HDMI นะครับ แล้วก็ต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ฟังก์ชันนี้สุดๆเลยครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทำการทดสอบแล้วก็ถ่ายทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่า สำหรับเจ้า Sony PJ 580 ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ จอก็ใหญ่นะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ทุกท่านดูนะครับ ปุ่ม ซูมก็ตรงนี้นะครับ ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี GPS ด้วยนะครับนี่ครับ มี GPS ด้วยนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพที่ไหนถ่ายคลิปที่ไหนก็ สามารถ track สถานที่ได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซูมมาให้ดูนะครับปึ๊บนี่ครับซูมได้ถือว่าไกลนะครับ 20x นี่ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ ซูมได้ 20x นะครับเดี๋ยว จะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ คุณผู้ชมครับ 20x นะครับ กับการซูมเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับนี่ครับ 20x นะครับ ภาพไม่แตกนะครับ ซูม 20x ภาพไม่มีแตกนะครับดูครับ ไกลแล้วก็ภาพจะไม่แตกภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมจะทำการ record นะครับคุณผู้ชมครับนี่ปุ่มแดงๆตรงนี้record เดี๋ยวจะทำการทดสอบการถ่ายเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นคำว่าบันทึกตรงนี้ก็คือ record แล้วนะครับ ถึงจะไม่มีตัวเลขบอกนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับมันจะมีบอกว่า 5.1 ด้วยนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ลำโพง 5 ตัวตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ 5.1 นะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้ก็ทำการ record ด้วยโหมด 5.1 อยู่นะครับ แล้วตรงนี้ขึ้นว่าโหมดบันทึกนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองซูมให้ทุกท่านดูนะครับปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชมครับซูมนะครับ โอ้โหซูมมาได้ไกลทีเดียวครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นกล้องที่ครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ตัวนี้โอ้โหซูมได้แจ๋วเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้สุดยอดจริง ๆ ครับ อ่ะพอดีผมมารีวิวอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาก็ถ้ารถผ่านไปผ่านมาก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากเสียงจะ เข้ามาในกล้องนะครับ ดูครับชัดนะครับ Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ ในความคมชัดในระดับ 1920 คูณ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ การซูมนี่ผมประทับใจจริง ๆ ครับดูครับคุณผู้ชม โอ้โห เห็นถึงรูขุมขนเลยถ้าไม่ไกลมากนะครับนี่ครับ ซูมได้แจ่มมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชม อ่ะจบแล้วนะครับคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะหยุดการ Record นะครับ หยุดการ record ไว้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็จะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ ดูกันนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับกล้องถ่ายวิดีโอตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าครบเครื่องแล้วก็ครบครันมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามด้วยนะครับเป็นของ Sony นะครับ PJ580 มี โปรเจคเตอร์ในตัวนะครับนี่ครับคือโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับโอ้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับมีโปรเจคเตอร์ในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปเปิดโปรเจคเตอร์ชมภาพที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขอ record อีกสักคลิปหนึ่งนะครับก่อนที่จะไป เล่นในโปรเจคเตอร์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมจะลอง record นี่แหละครับภายในหมู่บ้านนะครับมาลองซูมดูครับคุณผู้ชมครับการซูม โอ้โหซูมได้ไกลมากๆนะครับดูครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับดูครับ การซูมนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับโซนี่เขา ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้ซูมได้แจ่มมากๆนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปฉายโปรเจคเตอร์จากตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมนี่ครับ จะไปฉายโปรเจคเตอร์จากไอ้เจ้ากล้องวิดีโอโซนี่ตัวนี้แหละครับเดี๋ยวไปชมโปรเจคเตอร์กันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดโปรเจคเตอร์นะครับทีนี้มาลองเปิดโปรเจคเตอร์เจ้าเครื่องเจ้ากล้องนะครับเป็นกล้องถ่ายวิดีโอโซนี่นะครับ Sony Handycam PJ580 นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลอง ฉายวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกเนี่ยผมจะลองฉายวิดีโอดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะเล่นอันนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่น โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวปิดใหม่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว จะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มันจะมีคำว่าโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีคำว่าโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับให้เรากดเลยนะครับกดคำว่าโปรเจคเตอร์ครับ เมื่อเรากดปุ๊บนะครับคุณผู้ชมครับมันจะมีแสงออกมาแบบนี้นะครับ เป็นแสงของเจ้าโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับนี่แสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชม แสงออกมานะครับฉายไปใส่จอนู่นแหละครับแล้วเราก็กด play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ กด play ได้เลยนะครับกด play เขาเรียกอะไรนะครับกด play กดเล่นภาพนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะกดใหม่นะครับ นี่นะครับก็จะกดเล่นภาพใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเล่นภาพนะครับ กดเล่นภาพได้เลยภาพที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้แหละครับ นี่ครับ อันนี้กดเล่นภาพแล้วเราก็กดโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้ปุ่มโปรเจคเตอร์
ผมมารีวิวอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาก็
นี่ครับ ปุ่มโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูกันนี่ครับ
พอรถผ่านไปผ่านมาก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากเสียงจะ
ปุ่มโปรเจคเตอร์ให้เรากดเลยนะครับ
เข้ามาในกล้องนะครับดูครับชัดนะครับ Full HD นะครับ
กดปุ๊บนะครับ มันก็จะฉายไปเลยนะครับนนแหละครับคุณผู้ชมครับ
ชัดในระดับ 1900
เมื่อเราฉายออกมาเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ครับ
หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ
แล้วก็มันจะมีโปรเจคเตอร์นะครับออกมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นภาพโปรเจคเตอร์ออกมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ถึงรู
นี่แหละครับ
เลยถ้าไม่ไกลมากนะครับนี่ครับ
โอ้ถือว่าเยี่ยมมากนะครับคุณผู้ชมครับ
มากนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆ
กล้องถ่ายวิดีโอที่มีโปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับ สามารถฉายโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ
หยุดการ เล่นของหาเล่นในโปรเจคเตอร์ให้ทุกท่านได้รับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟก่อนนะครับคุณผู้ชมปิดไฟแล้วก็ไม่ให้มันมีแสงให้มันมืด
นะครับภายในหมู่ไกลมากๆนะครับ
ๆนี่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมปิดไฟแล้วคุณผู้ชมดูภาพนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ โปรเจคเตอร์ขออภัยไอ้กล้องถ่ายวีดีโอโปรเจคเตอร์นะครับทำได้ดีขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมเอาไปถ่ายอะไรก็ได้แล้วเราก็เอามาฉายโปรเจคเตอร์ดูได้เลยครับ
จะเข้าไป ฉายโปรเจคเตอร์จากตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมนี่ครับ จะไปฉายโปรเจคเตอร์จากไอ้เจ้ากล้องวิดีโอโซนี่ตัวนี้แหละครับเดี๋ยวไปชมโปรเจคเตอร์กันครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับสรุปว่า เป็นรุ่นที่ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเอาละครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายใน ราคา 13,000 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ